สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งอ่าไม้ป่านะครับเนาะที่ผมปลูกไว้นะครับเนาะอ่าผมสิพามาเบิ่งว่าปลูกไม้ป่าน่ะมันดีก็เฮ็ดนาหม่องใดและก็สวัสดีนะครับเนาะผู้ที่มีบุญทั้งหลายนะครับเนาะที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้อ่าเป็นหยังผมคือว่าผู้มีบุญทั้งหลายนะครับเนาะพี่น้องนะครับเนาะเคยได้ยินบ่นะครับเนาะปลูกต้นสักเนาะอ่าสามสิบสองปีนะครับเนาะมีเงินสี่สิบสองล้านนะครับเนาะถ้าบ่ได้เคยได้ยินกลับไปเบิ่งนะครับเนาะของช่องสามอาชีพเพื่อมนุษย์นะครับเนาะของดอกเตอร์สมหมายเด้อเพิ่นปลูกต้นสักน้ำหัวน้ำสวนน้ำไร่น้ำนานี่ละสองเมตรคูณสองเมตรปลูกไว้พันกว่าต้นยังประมาณแปดร้อยกว่าต้นนะครับเนาะราคาประเมินอยู่ที่ประมาณสามสิบสองล้านนะครับเนาะอ่าสี่สิบล้านนะครับเนาะปลูกสามสิบสองปีนะครับเนาะเรามีลงใหม่ปะให้ต้นละ สามหมื่นกว่าบาทนะครับเนาะบ่เรียกต้นน้อยต้นใหญ่นะครับเนาะเฉลี่ยเลยต้นละ สามหมื่นกว่าบาทเนาะอันนี้เป็นต้นไม้สักเนาะครับเนาะที่แม่ผมปลูกไว้ให้ผมเป็นผู้ซื้อมาไว้นี่ละ ให้สานี่นะครับเนาะหรือสาลูกนี่มีมาแล้วนะครับยี่สิบ สามสิบปีบ่เคยมีมูลค่าแต่ต่อไปนะครับอาจจะมีไม้สักต้นละ สามหมื่น สี่หมื่น อาจยืนในพื้นที่อาจจะมีต้นสักมูลค่าหลักแสนนะครับเนาะอีก สามสิบ สี่สิบ ปีข้างหน้านะครับเนาะมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นเด้นะครับเนาะถ้าเฮาผ่านมาเห็นคลิปนี้เฮาก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งต้นไม้มันปลูกบ่ยากดอกนะครับเนาะเอาไปปลูกที่หัวที่สวนใบโลดเนาะปลูกมันก็บ่ได้ว่าดูแลบ่ต้องมาป้อนข้าวป้อนน้ำนะครับเนาะเฮาก็ปล่อยให้เขาใหญ่ตามธรรมชาติของเขานะครับเนาะเขาก็สิใหญ่ของเขาเองนะครับเนาะบ่ต้องมาใส่น้ำใส่ปุ๋ยอิหยังดอกนะครับเนาะเทวดาดูแลอยู่แล้วปลูกให้รอดหน้าแล้งไปได้ปลูกต้นโฟนนะครับเนาะจังไดก็รอดเนาะอย่างหน่อยก็มีต้นสักติดหัวติดสวนไว้สิบ ยี่สิบต้นหรืออาจจะมีร้อยต้นพันต้นก็มีไว้นะครับเนาะข้างหน้าเฮ็ดบ่ได้แต่อยากกินดีก็อาจจะได้พึ่งพาอาศัยต้นไม้เด้ตอนนี้เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดนาก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะหากินตามอัตภาพนะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นแต่ข้างหน้านะรับรองนะครับอ่าเป็นสินทรัพย์เป็นมรดกนะครับเนาะเป็นสิ่งที่มีค่าที่เฮาคิดบ่ถึงแน่นอนเพราะว่าตอนนี้กฎหมายเปลี่ยนแล้วนะครับเนาะไม่เป็นสินทรัพย์นะครับเนาะค้ำประกันเงินกู้ได้เนาะอ่าสามารถนะครับกู้เงินมาหมุนล้านสองล้านนะครับลองมีต้นสักจากร้อยต้นสองร้อยต้นรุ่นอ่าสิบปียี่สิบปีโหลดนะครับเนาะมีเงินล้านแน่นอนนะครับเนาะบ่ต้องขายเนาะครับเนาะสามารถเอาเงินมาใส่ก้อนได้เลยนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นผมก็สิพามาเบิ่งเนาะครับเนาะบางคนทำนานะครับยี่สิบ สามสิบปีนะครับพ่อแม่ผมเนี่ยทำนานะครับเนาะที่ยี่สิบไร่สามสิบไร่มาโอ้หลายฟ้าหลายปีจนบ่อยากจะไล่ถึงพุ่นละนะครับเนาะบ่มีดอกนะครับเงินแสนเงินล้านเนาะบัดของดอกเตอร์สมหมายปลูกแค่ต้นสักซื่อๆนะครับเนาะปลูกเงาสักทิ้งไว้ ปลูก นะครับเงาซักทิ้งไว้แค่เป็นกันชนลมนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดสวนผลไม้นะครับผ่านไปสามสิบสองปีนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปนะครับตอนนี้ต้นสักมีมูลค่าต้นละ สามหมื่น สี่หมื่น แปรรูปแล้วก็ต้นละ หกหมื่น แปดหมื่น มันเป็นในลักษณะแบบนั้นเด้มันเท่าตัวเนาะครับเนาะเฮาบ่อยากมีบ่นะครับเนาะต้นสักอ่าต้นละ สามหมื่น สี่หมื่น ผ่านไปสิบปียี่สิบปีนะครับเนาะอ่าเฮ็ดนาถามว่ามันดีบ่มันก็ดีนะครับเนาะสำหรับผู้ใดเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดมันเฮ็ดหยังก็ซ้ำเนาะครับเนาะมีที่ดินเป็นของเจ้าของ ลองปลูกต้นไม้นะครับเนาะเป็นหัวเป็นกันชนนะครับเนาะล้มนะครับทิ้งไว้เด้อเนาะครับเนาะเป็นหยังคือว่าจังสั้นนะครับเนาะมีคนเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้นะครับเนาะสามสิบสองปีกับต้นไม้แปดร้อยก็ต้นนะครับอ่ามีเงินสี่สิบสองล้านนะครับของด็อกเตอร์นะครับเนาะของด็อกเตอร์ ของด็อกเตอร์เกิกโอ้ยนะครับเกือบลืมของด็อกเตอร์เกิกเนาะครับเนาะอยู่สระแก้วอยู่อรัญได้บูถ้าผมจำบ่ผิดเนาะครับเนาะปลูกไม้ป่านะครับเนาะสามสิบกว่าไร่นะครับเนาะสามสิบหกไร่นะครับเนาะมีโรงใหม่มาให้นะครับเนาะยี่สิบล้านนะครับปลูกผ่านได้แค่แปดปีเนาะครับเนาะแล้วแต่ว่าโรงใหม่เพิ่นอยากจะตัดสิบปีนะครับก็เป็นสิบแปดปีสิบแปดปีมียี่สิบล้าน แต่ว่าเพิ่นเคยมีเงินหลายร้อยล้านก็นั่นแล้วนะครับเนาะสี่ร้อยห้าร้อยล้านเนาะเพิ่นก็เลยบ่ต้องการเฮาบ่อยากมีเงินบ่นะครับเนาะสำหรับผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดนาอยู่นี่เนาะครับเนาะ อ้าวไม่นะครับเนาะมันดีก็เฮ็ดนาหม่องใดนะครับเนาะ ผมเข้าใจเด้อนะครับเนาะพ่อแม่ผมก็เป็นเนาะเฮ็ดนาได้กินสุปีนะครับเนาะรัฐบาลซอยไร่ละพันนะครับเนาะปีใดนะครับเนาะแม่ผมได้ถึง สามหมื่น สี่หมื่น เพราะว่าเพิ่นให้ถึงยี่สิบไร่ให้สองงวดสามงวดนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นแต่ว่า เนาะอ่าปลูกป่านะครับเนาะผมมีหน่อไม้กินนะครับเนาะตลอดเนาะถ้าหดน้ำก็จะได้กินตลอดแล้งตลอดฝนตลอดหนาวเนาะครับเนาะอ่าเฮาสละพื้นที่เนี่ยเด้อนะครับเนาะบ่แม่นว่าเฮ็ดยี่สิบปีสามสิบปีเฮ็ดแต่นาคือจังพ่อกับแม่ผม เฮ็ดนาได้กินอยู่ได้มุมปีพอได้ใช้หนี้นะครับเนาะแต่ว่าบ่มีสินทรัพย์แล้วก็นะครับเนาะบ่สามารถเนาะอ่าที่จะเซาเฮ็ดได้เพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินนะครับเนาะเฮ็ดนาคือมีหนี้มีสินคือว่ารัฐบาลซอยอยู่ไร่ละหมื่นไร่ละพันนะครับอ่าสิบไร่ยี่สิบไร่ไร่ละอ่าได้หมื่นได้แสนนะครับได้สองหมื่นสามหมื่นก็ว่าไปนะครับบ่ได้แสนดอกนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะมันเฮ็ดจังใด กะต้องมีหนี้มีสินเพราะว่าไหนจะให้นะครับเนาะไหนจะไถจะดามจะหุดจะวาน จะเกี่ยวนะครับเนาะจะสีอีกโอ้ยมันหลายๆขั้นตอนให้นะครับเนาะ มันก็เลยเนาะเฮ็ดให้นะครับเนาะบรรพบุรุษเฮานะครับติดกับดักนะครับเนาะติดกับดักแบบว่า อ่ารัฐบาลซอยนะครับเนาะเคยเฮ็ดได้เนาะจากข้าวโลละห้าบาทสิบบาทเนาะปุ๋ยโลละสามร้อย สี่ร้อยนะครับโอ้ยปุ๋ยโลละพะนะกระสอบละนะครับเนาะสามร้อย สี่ร้อยเดี๋ยวนี้กระสอบละพันกว่าบาทเนาะครับเนาะพันสอง พันหกเนาะบ่ว่าจะเป็นสิบห้าบ่ว่าจะเป็นสี่สิบแหงแพงนะครับสี่สิบศูนย์ศูนย์นะนะครับเนาะเฮ็ดนาตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าขาดทุนขาดทุนทุกปีแต่ว่ามันติดกับดักแล้วมันถอนตัวบ่ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าคันบ่เฮ็ดก็บ่มีกินคันบ่เฮ็ดชาวบ้านก็ว่าโอ้ยนามึงดีๆน้ำก็มีมึงคือบ่เฮ็ดนะครับมึงคือปล่อยผู้อื่นเฮ็ดมึงคือซัวแท้ อันนั้นคือคำเว้าชาวบ้านเนาะคำเว้าคนนะครับเนาะเฮาอย่าไปติดกับดักหม้องหันเด้อนะครับเนาะเพราะว่า ชาวบ้านเขาก็เฮ็ดตามบรรพบุรุษก็เฮ็ดตามๆกันไปตอนนี้มีสื่อออนไลน์เด้อนะครับเนาะลองหาเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดจังใดจังจะหลุดพ้นจากขุดจากไถจากดำเราไปขายข้าวโลละห้าบาทสิบบาทนะครับลงทุนมันเหมือนหลายกว่านั้นถ้าคิดเบิ่งถ้าคำนวณเบิ่งดีๆเวลาสามเดือนสี่เดือนเนาะครับเนาะในการเฮ็ดนาแล้วก็ทิ้งเวลาไปเนาะครับอีกประมาณอ่าแปดเดือนเนาะครับบ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะครับเนาะอ่าลองมาปลูกป่าปลูกไร่อ่าปลูกป่าเนาะติดหัวติดสวนติดไร่ติดนาเนาะครับเนาะติดป่าอ้อยติดป่ามันไว้ดูนะครับเนาะมันสิเปลี่ยนแปลงอนาคตเฮาได้บ่ เฮานะครับเนาะหลายๆคนก็เคยสัมผัสมานะครับเฮ็ดนายี่สิบ สามสิบปีที่พ่อกับแม่เฮ็ดมาเนาะครับเนาะเพิ่นแค่ได้กินนะครับเนาะบ่แม่นมีกินนะครับเนาะตลอดไปเฮ็ดนาก็ยังทุกข์อยู่คือเก่าเนาะครับเนาะเฮ็ดนาก็ยังบ่ได้ว่ามีกินนะครับเนาะแม่นมีข้าวกินก็ต้องไปซื้อกับเนาะแม่นมีข้าวกินก็ต้องไปหาขายข้าวเพื่อใช้หนี้ใช้สินเนาะลองมา เปลี่ยนเนาะครับเนาะบ่แม่นเฮ็ดทั้งหมดเนาะครับเนาะแค่ปลูกไว้นำคูแดนคูคันแท้นะครับเนาะ ปลูกไม้ป่านะครับเนาะติดแดนติดคันแท้ไว้หรือว่ามีไม้ป่าติดอ่าพื้นที่นาไว้จักร้อยสองร้อยต้นสามร้อยต้นให้เป็นทรัพย์สินนะครับเนาะให้เป็นสินทรัพย์บ่ว่าจะเป็นไม้พยุงยางนาตะค่ามะค่าโมงเนาะครับเนาะไม้สักเนาะอ่าเป็นในลักษณะแบบนั้นอยากมีเงินนะครับเนาะอ่ายี่สิบล้านคือจังของดอกเตอร์เกิกที่เพิ่นปลูกมาแค่แปดปีนะครับเนาะอ่าอยากมีเงินเนาะอ่าสี่สิบกว่าล้านที่อ่าดอกเตอร์สมหมายที่เพิ่นปลูกมานะครับปลูกไม้สักมา แค่สามสิบสองปีมันโดนบ่นะครับเนาะเฮ็ดนากับผ่านไปมือมือเว้นเว้นคือกันนั่นล่ะเนาะครับเนาะตอนนี้เขาเป็นพนักงานโรงงานเนาะครับเนาะเป็นพนักงานราชการหรือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันอยู่นะครับเนาะลองเอามาปลูกติดหัวติดสวนไว้แบ่งพื้นที่ก็ได้นะครับเนาะถ้าอ่า อ่าพ่อกับแม่หรือว่าอ่าพี่น้องยังบ่เห็นด้วยก็คืออย่างผมเนี่ยปลูกลองเบิ่งก่อนนะครับเนาะจากไร่กว่าสองไร่จากสองไร่เดี๋ยวนี้นะครับเนาะผมกับขยายเป็นสามไร่เป็นสี่ไร่แล้วก็เป็นเต็มคูคันแท้นะครับเนาะมันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นค่อยๆเฮ็ดไปนะครับเนาะน้ำซึมบ่อทรายแม่นพี่กับน้องแม่นพ่อกับแม่บ่ทันเห็นด้วยแต่ว่า เฮาหาซื้อเพิ่นเบิ่งหาแนวทางให้เพิ่นเบิ่งว่า มันแม่นอยู่นะครับเนาะว่าสามสิบกว่าปีสี่สิบกว่าปีก็จะได้ปลูกไม้นะครับก็จะได้ใส่ไม้นี่ละเนาะแต่ว่าถ้าเฮาอยากใส่เร็วเฮาก็ปลูกไม้กฐินเทพาไม้กฐินนรงค์นะครับเนาะสิบปีสิบห้าปีก็ได้ใส่แล้วเนาะครับเนาะแต่ว่าปลูกให้มันมีค่าปลูกให้มันได้ใส่สร้างเฮียสร้างบ้านนะครับเนาะกับปลูกไม้สักเด้อเนาะผู้ใดอยากมีบุญผู้ใดอยากบ่อยากให้ลูกให้หลานต้องว่าโอ้ยเฮ็ดมาสามสิบปีจักสิเฮ็ดหาสิแตกหยังเฮ็ดไปก็บ่ได้หยังเฮ็ดไปก็แค่ได้กินบ่อยากให้ถูกสาปแช่งนะครับเนาะกะเอา ลอง ปลูกไม้ป่าเบิ่งเนาะครับเนาะหาความรู้เพิ่มเติมเบิ่งเนาะครับเนาะว่าปลูกไม้ป่าเนาะมันจะมีเงินแท้บ่ถ้าเฮาอายุสี่สิบห้าสิบปีมันจะมีนะครับเงินล้านเป็นบำนาญชีวิตให้ชาวไร่ชาวนาเฮาได้บ่ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งลองเอาไปทบทวนคำนวณเบิ่งเด้อเนาะครับเนาะก็ฝากเป็นแนวทางสำหรับมื้อนี้ครับผมอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ